ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งก็เป็นประจำนะครับก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุข้าราชการนะครับตลอดจนแนวข้อสอบที่ใช้สำหรับการสอบตำแหน่งต่างๆมาพูดคุยให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก็อย่าลืมรับชมรับฟังช่องนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่า คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าต้องการที่จะให้พูดคุยเรื่องอะไรนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็ สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะครับ ทีนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปนะครับเอามาจากคู่มือเตรียมสอบในอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการสอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ผมได้ทำเอาไว้สำหรับการติวออนไลน์นะครับหลักสูตรในอำเภอ ก็เรามาดูกันที่ข้อที่หกนะครับการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนการพัฒนาโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของรัฐบาล ครอบคลุมอุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่ อะไรบ้างนะครับก็จะครอบคลุมอุตสาหกรรมเป้าหมายอยู่ สี่อุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับที่เป็น S curve ได้แก่ เกษตรและอาหารพลังงานและเคมีชีวภาพการแพทย์และสุขภาพและก็การท่องเที่ยวนะครับ ข้อที่เจ็ด กระแสดิจิ กระแส digital nomad นะครับหรือว่า digital nomad นะหมายถึงอะไร คำตอบนะครับก็หมายถึงกลุ่มคนผู้ใช้ชีวิตเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกับการทำงาน นอกออฟฟิศนะครับซึ่งใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือหลักในการหารายได้นะครับ ต่อไปข้อที่แปด เว็บไซต์ Instant Office นะครับภายใต้บริษัท The Instant Group บริษัทด้านการหาผลลัพธ์การทำงานที่ยืดหยุ่นจากสหราชอาณาจักรจัดกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่ม Digital Nomad ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Best Digital Nomad City Globally นะครับ สองพันยี่สิบสอง ใน ลำดับที่เท่าไหร่ คำตอบนะครับก็เป็นอันดับที่สอง และถือเป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียนะครับจากการจัดอันดับ แปดสิบ เมืองทั่วโลกผ่านการพิจารณาปัจจัยด้านต่างๆนะครับเช่นความสามารถในการจับจ่ายสภาพภูมิอากาศความเร็วของระบบอินเทอร์เน็ตทิวทัศน์แล้วก็การขนส่งเป็นต้น ต่อไปข้อที่เก้านะครับปัจจุบันการใช้กัญชาเพื่อการสันทนาการ โดยการสูบกัญชานะครับเพื่อการสันทนาการในที่สาธารณะผู้สูบจะมีโทษหรือไม่อย่างไรคำตอบนะครับก็จะมีความผิดนะครับตามพรบการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อย สิบห้า โดยมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน แล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท ข้อที่สิบนะครับ การมีสารสกัดพืชกัญชากัญชงในครอบครองจำนวนเท่าไหร่ถือเป็นยาเสพติด คำตอบนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นการนำส่วนใดของพืชกัญชากัญชงไปสกัดสารสกัดที่ได้จะมี ที เอช ซี เท่าใดก็ตาม ต้องขออนุญาต ผลิตสกัดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับ ยกเว้นการสกัดจากเมล็ด โดยสารสกัดที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จัดเป็นยาเสพติดให้โทษ ต้องมีใบอนุญาตจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ และผู้ซื้อต้องมีใบอนุญาตเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษด้วยนะครับ ก็ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็เอาข้อที่หกถึงข้อที่สิบเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาจะมา นั่งพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ